ครับ ผมสอนมาหลายมหาวิทยาลัยก็ยอมรับว่าที่เนี่ย เป็นกลุ่มอบรมที่ ได้รับความรู้เยอะมาก
ไมตรีรำวงวันนี้สุขีที่พรหมเทปะเทปะเทปะพระมาสุขใจหรือไทยรื่นรมรักคิด
โลกร่างกาย ใจหนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ ใจเธอนั้นผูกพันกับฉันอยู่ และเธอก็ได้ถามว่าฉันนั้นรักเธอไหมนะเธออยากรู้ ไม่รักไม่รักไม่รักได้ไงมันก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เท่าไรฉันมีแต่เธอแต่เธอไม่เคยสนใจมันก็ไม่รักไม่รักไม่รักได้ไงเธอยังเดียวฉันไม่รักฉันจะมีหัวใจไว้ทำไม
ก็อยากจะนำเรียน ให้ ทาง
ข้าเขาของ เนืองนองละไหลมากองเนืองน้องมวลปัญญาอินทาธิราชขอได้ของราชนานาและไฟฟ้าเรือสาหอดพญาอินทร์พญาพรหมทุกเดดินอ่อนอ่อนน้อม ทุก
สอนลูกน้องต่อ ลูกน้องนะครับ สองคน นะครับด้านหลังเป็นลูกน้อง รุ่นพี่พาคอร์ส มาเอาอยู่บ้านเดิมเด้อมาเนี่ยมาซอย แกงละก็ นอกจากนั้นก็ เก็บความทรงจำดีๆนี้เอาไว้ แล้วก็จะขอเป็นเครือข่ายกันเนาะ รอบสุดท้ายนะครับรอบสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่ได้ฟังครับ จังหวะเซิร์ฟไปเลยครับเซิร์ฟแห่บั้งไฟ บั้งไฟขอฝนจากเทวดา อากาศมันร้อนฝน
แต่ตอนนี้เห็นรู้สึกจะห่างหายไปไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า ก็เลยไปเยี่ยม แต่ก็ได้รอบ
บี้แล้วมันหายไปกับมือ นั่นคือของแท้100%แต่ที่ติดทองกันตามวัดนะเป็นแค่ some kind of paper มันเป็นทองนั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลา ฮัลโหล1 2 3 4ได้ยินชัดเจนนะครับเอา
Our refreshing and our in our snack.
มันจะต้องจูงขึ้น เหนื่อยค่ะ เราปั่นไปเรื่อยๆ เราไม่เหนื่อย เราไม่
ไม่ต้องปั่นเลย ไม่ต้องออกแรงปั่นเลย ทางมันลงอยู่แล้ว
นี่ค่ะรุ่งอรุณแห่งความสุขที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ วันนี้เป็นกิจกรรมปั่นจักรยานชมอุทยานประวัติศาสตร์นะคะ ตอนนี้เราจะไปดูประติมากรรมนะคะ รูปปูนปั้นที่วัดนางพญาค่ะ ซึ่งวัดแห่งนี้นะคะ สตรีควรมานะคะ เพราะว่าเป็นวัดที่ผู้หญิงยิ่งใหญ่ในปัตตภีค่ะ จะสวยแค่ไหนติดตามชมกันนะคะ
นี่มีแต่ผู้หญิงเด้อทั้งหมดมีผู้ชายคนเดียว
ก็ดูจากรูปแบบของเจดีย์อ่ะ แต่ว่าไฮไลท์
อ่อนหมดเลยค่ะ ไม่คิดนะคะว่า มันเกิดขึ้นแล้ว แต่ ความรู้สึกจิตใต้สำนึกของความเป็นคนนะคะ คิดดูดีๆนะคะมีที่ไหนให้เรามาเที่ยว มาได้รู้ได้เห็นดิฉันหนึ่งคนนะคะไม่เคยมาเลยเชียงใหม่ ไม่เคยไปล่องเรือเลยค่ะในชีวิต ครั้งนี้ดิฉันนั่งเรือฉันจะร้องไห้ค่ะ เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เลยค่ะไม่เคยนั่งเรือในชีวิตค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ปาอาจารย์เปิ้ลนะคะ ที่ให้หนูได้เห็นว่าประเทศไทย มีสิ่งดีๆมีประวัติศาสตร์ดีๆที่บรรพบุรุษเราได้ทิ้งเอาไว้ให้เราได้ศึกษา ขอบพระคุณประเทศไทยนะคะที่ทำให้เราได้รู้ว่าประเทศเรามีมรดก โลกที่สวยงาม ไม่แพ้ประเทศอื่นนะคะดิฉันภูมิใจค่ะ ที่อยากจะให้ทุกๆคนนะคะ รักกันมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็คงจะเป็น บทสรุป ใน สิ่งที่พูดไว้วิชาชีพมัคคุเทศก์ตลอดอาชีพจึงสามารถจะไปต่อ license ได้ทุกๆ5 ปีนะ ก็คือเราจะได้อาชีพเสริมนะครับ ผมสอนมาหลายมหาวิทยาลัยก็ยอมรับว่าที่เนี่ย เป็นกลุ่มอบรมที่ ได้รับความรู้เยอะมากเพราะว่า อธิบายศาสตร์
เข้ามาเป็นรุ่นแรกร่วมกันกับทางเรานะคะดิฉันเองเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าได้ทำโครงการก่อนไปเรียนต่อนะคะแล้วพอได้ไปเรียนต่อระดับปริญญาเอกก็ได้ส่งต่อโครงการทันที นะคะทันทีเลย
นะครับเรามีเข้าอบรมถึง30ท่าน แต่ที่ เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางเพียง27ท่าน นะครับก็ขอแสดงความยินดี นะครับ
ที่ ทำท่าจะฉกตรงนั้น ทำท่าจะฉกตรงนี้ ทำท่าจะฉกตรงนั้น ทำท่าจะฉกตรงนี้ แล้วก็ตกใจตื่น
ตลอดไป เพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป